สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะทุกคนค่ะ เซมมี่ channel นะคะ วันนี้เราก็กลับมาที่ถนนคนเดินอ่าวประจวบอีกแล้วนะคะเพื่อนๆ อันนี้เป็น <laughs> คลิปใหม่นะคะ ขอแก้ตัวจากคลิปที่แล้วนะคะ เพราะว่าคลิปที่แล้วมือใหม่มากเลยค่ะ ภาพก็เลยสั่นนะคะ เดี๋ยววันนี้ป้าเซมจะพยายามทำให้ดีที่สุดนะคะ อันนั้นเป็นเขาล้อมหมวกค่ะ วันหยุดนักขัตฤกษ์เรามาปีนเขาได้นะคะ ข้างบนน่ะ สวยมากค่ะ ป้าเซมไปมากับลูกแล้วค่ะ เดี๋ยวแอบถ่ายลุงก่อน ลุงมิเชล เดี๋ยวเราจะไป survey กันนะคะว่ามีของกินอะไรบ้างนะคะ อาทิตย์ที่แล้ว เอ่อ คลิปที่แล้วนะคะ เราไปทางนี้ใช่ไหมคะ เราไปทางนี้นะคะ อันนู้นเขาช่องกระจกนะคะ เดี๋ยว เดี๋ยววันนี้เราจะไปทางนี้นะคะ ลุง ลุงชอบหมา ไป ไปกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูนะคะ ว่าเขามีอะไรขายบ้าง หรือลุงจะพาไกด์ <laughs> ลุงจะเป็นไกด์พาเที่ยวหรือเปล่า อ๋อ อันนี้เป็นวอฟเฟิลค่ะ ขออนุญาตถ่ายคลิปหน่อยนะคะ ขออนุญาตถ่ายคลิปหน่อยนะคะ อันนี้วอฟเฟิลนะคะ เป็นวอฟเฟิลรังผึ้งนะคะ
ด้านนอกด้านในค่ะทานสุก
ของมาจากฮ่องกงค่ะ น่าจะเป็นแฟรนไชส์นะคะ
เอากล้วยหอมไว้ด้านนอกไหมคะเพราะว่าสตรอเบอรี่อยู่ข้างในแป้ง
แม่ค้าน่ารักมากเลยค่ะ เดี๋ยววันนี้เราดูการทำวอฟเฟิลนะคะ
ไว้หน้าพัดลมได้ไหม
มันก็จะมีไส้ให้ด้วยนะคะ อันนี้เป็นแฟรนไชส์จากฮ่องกงเหรอคะ
อะไรนะคะ
เป็นแฟรนไชส์จากฮ่องกงเหรอคะ
ค่ะไม่ไม่ได้ซื้อแฟรนไชส์มา อันนี้คิดสูตรเองค่ะเป็นขนมของฮ่องกงอะค่ะใช่แต่ว่า
อ๋ออ๋อเหรอคะอ๋ออ๋อเหรอคะ
แฟรนไชส์หนูไม่ได้ซื้อมาหนู
อ๋อ ของหนูเอง
แป้งเองค่ะ
อ๋อค่ะ เก่งมากเลย อ๋อเหรอคะ มันก็จะมีไส้อะนะคะ
ตายไม่ต้องไปซื้อเขาหรอก
ใช่ YouTube YouTube มันมีแล้วไงมันมีสูตรมีอะไร
อ๋อค่ะ ค่ะ
สวัสดีค่ะ
อันนี้ของน้องเขาเองเลยนะคะ น้องคิดสูตรเองเลยค่ะ น่าทานมากเลยค่ะ
อันนี้นั่งได้ใช่ไหม นั่งได้ค่ะ นั่งรอได้เลย ของคุณแนนแบบนึง
แค่นี้ ไม่ไม่ ไม่ไม่ไม่เออที่นั่งหลับอ่าเพราะว่าจะทางเดิน
เดี๋ยวฉันไอ้นี่เอา
แล้วถ้าบอกว่าเดี๋ยวเกิดการดราม่า
คนๆเอา
สีดำก็เป็นอะไรนะคะ อ๋อ ชาโคนะคะ
โทรประชันหรือเปล่าเนี่ย
อ่ะคุณเลย
มีไส้หลายอย่างนะคะ เนี่ยตามภาพ
คุณจันไม่ราดซอสอะไรนะคะ
แล้วก็
ไม่ลาดค่ะ
เอ่อ อ๋อ ถ้าเรา เราก็ติ๊กตามอันนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเมนูตามนั้นเลยค่ะ ตามที่ลูกค้าเลือก
คือเฉพาะไส้ของเขาก็มันก็ฉ่ำอยู่แล้ว
อยากทานเลยว่าใส่แบบไหน ก็
อ๋อค่ะ
ที่เขา
คือเหมือนลูกค้า create ไส้ได้เองเลย
บางคนแบบกลัวฝืดคอแบบ
เดี๋ยวป้าเซมจะมาลอง
เขียนชื่อให้ด้วยนะคะ
อ๋อค่ะ
ตัวเองเดินนานไหมเอ่ย โอเคโอเค
เดี๋ยวป้าเซมจะสั่งนะคะ เอาวานิลา เราก็ติ๊กนะคะ สเต็ปสองก็เลือกไส้ค่ะ มีหลายไส้เลยค่ะ เอาข้าวโพด
มือเป็นฟันเลย
ใส่ถุงไหมคะหรือทานเลยใส่
ใส่ใส่ค่ะ
มีเลือกซอสด้วยนะคะ
เผื่อทานไม่หมด
เลือกท็อปปิ้งนะคะ
อ๋อชิ้นใหญ่มาก
อืมใช่
ใส่ ใส่อะไรดีเอ่ย ใส่สตรอเบอรี่
ของประจันชาโค
ขอบคุณค่ะ
แล้วก็ของเพื่อนเล็ก
ขอบคุณค่ะ คุณเล็กก็ไม่ได้
ค่ะ
เลือกซอส คาราเมล
คือถ้าเราราดไปตรงเนี้ยมันจะแฉะใช่ไหมมันจะไม่กรอบ
ไม่แตก
เดี๋ยว
อ๋อ
ค่ะพี่
ป้าเซมเลือก
มันก็
เพิ่มนิดหน่อยอะค่ะ
ตามนี้นะคะ
นิดหน่อยค่ะมันแค่เหมือนเหมือนเหมือนขนมมันพร้อมทานเลยอะค่ะก็คือเขาราด
มันไม่ได้อยู่ในแป้ง พี่รบกวนเขียนชื่อให้ด้วยนะคะ
ค่ะ
อ่าฮะ
รอสักครู่นะคะ
อ๋อค่ะ ได้ค่ะ
ข้าวโพดนะคะ
อ๋อ แต่แนะนำให้ลูกค้าเหมือนแบบ ไม่เกินสิบนาทีอะไรเงี้ยเพราะมันจะนี่มันเป็นขนมแบบทานเลย
อ่าฮะ
ถ้าใครอยากมาลองชิมลองทานได้นะคะ อันนี้อยู่ที่ถนนคนเดินนะคะ
ใช่เหมือนกัน
อ่าวประจวบค่ะ จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะ
คุณจันนะคะ
อันนี้ของคุณเล็กอันนั้นของ
เนี่ยค่ะ น่าทานมากเลยนะคะ
อ๋ออ๋อใช่ใช่คุณเล็ก
เออจ้ะ
คุณเล็กเดี๋ยว
เดี๋ยวป้าเซมก็จะลองซื้อไปทานดูนะคะเนี่ย
ขอบคุณนะคะ
อันนี้ของคุณแนนสามชิ้น เนี่ยนั่งอยู่หน้าร้าน คุณแนนนั่งก่อนก็ได้ค่ะอีกสอง บอกบอกน้องเขาก่อนแต่ง บอกช่างแต่งหน้าเขาก่อน
อันนี้น้องคิดเองเลยเนาะ เก่งอะ
ของพี่ชื่อคุณปาใช่ไหมคะ
น่า ไม่ใช่ค่ะ พี่เซม
ที่อันนี้ใช่ไหม
พี่ พี่เซมค่ะ
สั่งได้เลยค่ะ ส่งใส่กระดาษ
เราก็เลือกไส้เอานะคะ น้องเขาจะมีใบ request ให้ค่ะ แป้งเขาคิดเองนะคะ วัยรุ่นสร้างตัวเลยค่ะ น่าทาน คนขายก็น่ารักค่ะ
<laughs> มันจะได้ไวมากเลยอ่ะ ช็อกโกแลตชิพ
พรุ่งนี้พรุ่งนี้มีโรงแรมฝากเด็กนะ
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวคุณแม่จะไปปาร์ตี้กันนะ
รบกวนเขียนชื่อนิดนึงค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวมันไม่มีโรงแรมมันไม่ใช่โรงแรมหมานะ แบบโรงแรมแมวโรงแรมหมาที่ฝากเด็ก
เพราะว่าคุณแม่จะไปแรง
เราเลือกใส่ไอศกรีมก็ได้นะคะ
ไม่ต้องใส่ถุง
ๆโอเคค่ะ
แต่ป้าเซมไม่ใส่
ของคุณหนู ชื่อคุณหนูใช่ไหมคะไม่ใช่ค่ะ
เฮ้ย น่าทานมากเลยค่ะ
อันนี้คือเดิน
ได้ค่ะ
สเลิงสล่าอยู่ยังไม่ทำ
<laughs>
เดี๋ยวไม่อร่อย
หนูเป็นพี่น้องกันเหรอคะ หน้า
เป็นเพื่อนกันค่ะแต่หน้าคล้ายกันหน้าคล้ายกันใช่ไหม
อ๋อเหรอเออหน้าคล้ายกัน
โตมาพอๆกันค่ะหน้าก็เลยคล้ายกัน
แม่ค้าน่ารักมากเลยค่ะ <laughs> เพื่อนรัก
ตั้งแต่เด็กแล้วค่ะ
อ๋อค่ะ
โอ้ยหอไว้ข้างนอก
ไหนเออไปไว้ข้างนอกเมื่อกี้ สั่งได้ค่ะ ช็อกโกแลตชิพลูกโป่ง หน้าเหมือนกันเหรอคะ
ลูก เหมือนค่ะ <chuckles>
ที่แต่คงคงหน้าค่ะคงหน้าคล้ายๆกัน
ลูกค้ารี ออร์เดอร์เยอะมากเลยค่ะ หลายแผ่นเลยค่ะ
วันนี้ฟันสอบ
คำตอบตรงนี้ ช็อกโกแลตชิพ
วันนี้อากาศดีด้วยค่ะ
ใช่ค่ะ
<chuckles> เดี๋ยวเรารอนะคะ รอวาฟเฟิล
นั่งรอได้นะคะ
ค่ะ เดี๋ยวพี่ขอถ่ายคลิป
ลงยูทูบเบอร์อยู่
ใช่ พี่เพิ่งจะทำ
อ๋อช่องอะไรคะ
ช่อง Sammy Channel ค่ะ เพิ่งจะทำ <chuckles> ยังไม่ถึงเดือนเลย แต่ก็
สั่งได้นะคะสั่งอย่างเอ่ย
เป็นคน เชิญค่ะ
ของคุณแนนได้ค่ะเนี่ยได้แล้วค่ะสามชิ้นพอดี ชื่อวิวอะค่ะ ชื่อคุณวิวนะคะ แป๊บหนึ่งนะ นั่งรอตรงนี้ก่อนก็ได้ค่ะ
เดี๋ยวเราถ่ายบรรยากาศนะคะ คนเยอะค่ะ
ใช่ป่ะเนี่ยพี่พี่คนนี้เขามารับแทนนะ
หมด จ่ายอย่าง
ยัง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 
ไม่มั่วไว้ข้างในแล้ว
มีอันเดียวที่มีกล้วยอยู่ด้านนอก
อันนี้ก็อยู่ข้างในแล้วใช่ไหม
กล้วยอยู่ข้างนอก
อันที่เป็นสตรอเบอรี่อ่ะ อ๋อเอาไปแล้วอันนั้นใส่แล้วเออ
นอกนั้นอยู่ข้างในหมดเลย แค่ใส่บัตรออนเขียนคิ้วให้น้องอย่างเดียวเขียนได้เลยสั่งได้เลยค่ะเขียนชื่อด้วยนะคะ
นี่ลูกค้ามาเต็มเลยค่ะ
อ๋อ ของคุณแนนเลย
คุณวิว
คุณแนนค่ะ
ไฮ
ไฮกาย
<chuckles>
รับใส่ถุงไหมคะ
นี่ค่ะโอ้โฮ
ใช่ค่ะ
อัลมอนด์ฝอยอร่อยเก็บไว้กินคนเดียวสิ
<chuckles>
ฝอยทองอัลมอนด์
ค่ะ
มีท็อปปิ้ง
อ่าไม่ทราบเหมือนกันค่ะ
คุณนันยังไม่ได้จ่าย
<chuckles> แต่ป้าเซมเอาข้าวโพดกับมะพร้าวค่ะ
สี่สามสิบสองร้อยยี่สิบบาทค่ะ
ก็ยืนรอไงหนูบอกเขาแล้ว เดินจากนี้แล้วเดินกลับมาได้
ค่ะ
สั่ง
ของลูกค้าชื่ออะไรเอ่ย
คุณวิว คุณวิวสองไส้สี่สิบ
สี่สิบบาทค่ะ
แล้วของตัวเองมีนูเทลล่าด้วยห้าสิบบาทค่ะ
น้องคิดสูตรแป้งเองนะคะ
ค่ะ อันนี้ของพี่เซนค่ะ สักครู่ค่ะ
เดี๋ยวนี้เด็กรุ่นใหม่เก่งนะคะ
ไม่ใหม่แล้วหนูแก่
<laughs> ยังเลยค่ะ <chuckles> ยังอ๊ออยู่เลย <chuckles>
วัยรุ่นวัย
คุณเชมค่ะคุณเช
เก่ง <chuckles>
วัย
ม
เอาของพี่มั้ง
ทองสร้างตัวแล้ว คุณนี่ของพี่
ของพี่ อาค่ะ
นี่นี่นี่อันนี้อันนี้เธอ
อ๋อ เดี๋ยว พี่เซมได้แล้วค่ะ นี่ อันนี้ของป้าเซม โอ้โฮ ของพี่เท่าไรคะ?
ของพี่สี่สิบบาทค่ะ
อ๋อ อันเบ้อเร่อเลยค่ะ สี่สิบ
ใช
เองนะคะ <chuckles>
่ ทานหมดไหมคะ
เออ เดี๋ยวให้แฟนช่วยทาน <chuckles>
โอเคค่ะ ไม่ต้องทานข้าวเย็นเลยนี่
<chuckles> โอเคค่ะ เดี๋ยวจบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ถ้าใครอยากมาชิมมาลองทานได้นะคะ อ่าวประจวบนะคะ
มาค่ะ
ค่ะ <chuckles> สวัสดีนะคะ บ๊ายบายค่ะเพื่อน ๆ
ค่ะ